สวัสดี FC ที่น่ารักนะคะ มาอีกแล้วนะคะ สายฝนโปรยปรายนะ โอ้นะคะ นี่แหละนะที่หนูบอกว่าหนูไปเฝ้าพระอินทร์มาเนาะบอกว่าเย็นๆฝนจะตกนะ ตกมาจริงๆนะคะ วันนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะมีลมไหมเมื่อคืนลมนะคะ แต่เราเข้าบ้านแล้วเราไม่รู้สึกตัวเนาะเห็นแต่ยายส่องไฟมานะ ยายมานอนกับเด็กๆที่บ้าน ไอ้เด็กเอื้อยขังหมา มันเข้าครัวน่ะ ให้มันเชิญมันออกมาลูกนั่นล่ะ <laughs>
ข้าวหน้าเราสวยแน่นอน
ใช่ใช่เอารถตาไปเก็บเข้าที่เก็บ ฝนมาอย่างแรงนะคะ หลังจากที่เราขึ้นมาจากที่นาเนาะ มาดูทางด้านนี้กัน โอ้ทางโน้นพี่น้อง ภูเขาซ้อนกันเลยนะคะ ชั้นแรกก็จะเป็น ป่ายางนะ ชั้นที่สองก็จะเป็นภูเขา หัวโล้น แล้วก็ภูเหล็กไฟนะคะ ขอให้ตกสวยๆนะคะ วันนี้อย่าให้มีลมเลยเนาะ ถ้ามีลมพัดมาอย่างแรงมันน่ากลัวนะคะ อันนี้เป็นการนะคะ เข้าสู่ฤดูทำนาจริงๆแล้วนะคะ FC เดี๋ยวเราไปเดินดูหน้าบ้านบ้าง ส่วนเด็กๆก็เข้าไปอยู่ในบ้านแล้วนะคะ ส่วนตัวหนูก็เพิ่งมาจากนาเนาะไปถอนกล้านะ แล้วก็มาอาบน้ำนะเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อที่จะทำกับข้าวเนาะเดี๋ยวเราก็จะรอดูฝนก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยทำทีหลังก็ได้เนาะ นี่ร่องน้ำของเรานะคะ พี่น้องจากตรงนี้เนาะ ก็ลงไปสู่ตากล้านะคะ ที่เราถอนกล้าในวันนี้ แต่คันคูตรงนั้นมันพังนะ สุดยอดจริงๆนะคะฝน มาติดต่อกัน2 วันแล้ว2 เย็นแล้วนะคะเย็นเมื่อวานกับเย็นวันนี้เนาะ เอาฝนซานิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหลังบ้านบ้างนะคะ FC หลังบ้านของเราโอ้ทางโน้นทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะทางด้านโน้นเนาะ ตรงเงาพุ่มไม้แถวนี้นะคะ เหมือนคนละฟากฟ้าเลย ปุยเมฆนะคะก่อตัวกัน มาเป็นฝนเนาะ ตกอย่างแรงนะคะขอบคุณนะเทวดาฟ้าดินนะ ที่ประทานฝนมาให้ลูกหลาน ได้ทำไร่ทำนาเนาะ ปีนี้นะคะข้าวไร่ก็สวยงามมากพี่น้อง พ่อมาต่อยังไม่ขึ้นมาจากนานะคะกับลุงนี้เนาะ ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันนะ เพราะว่าตอนขึ้นมาเขา กำลัง ตัดหางกล้าเนาะ พาชมบรรยากาศยามค่ำยามฝนตกหลังเลิกงานนะคะก่อนทำกับข้าวเย็นเนาะ ต่างคนต่างมีหน้าที่นะคะก็พูดหยอกล้อกันไปเนาะ FC เนาะอะไรอะไรก็คู่นี้เนาะก็หน้าที่ของใครหน้าที่ของมันเนาะ ยายก็มีหน้าที่ของยายนะตาก็มีหน้าที่ของตา ทางโซนภูหลวงรู้สึกว่าฝนจะหยุดตกแล้วนะคะโซนด้านโน้นเนาะ ด้านนี้ก็หยุดเหมือนกันนะคะ ภูเขาหัวโล้น ตอนนี้ก็กำลังดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันนะคะ FC สวมเอ่ยชมงามเนาะ อารามแท้สวยจริงๆ มาพักผ่อนหย่อนกายได้นะ เอาซาแล้วนะคะสำหรับ สายฝนเนาะที่โปรยปลายมาอย่างแรงเนาะ ดูกอไผ่พี่น้อง กอไผ่นะคะเนี่ย อันนี้กอไผ่ บรรยากาศบ้านทุ่งบ้านอยู่ตีนเขา เอายังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ